สวัสดีครับ พบกับ NF Studio กับโปรเจกต์เพลงง่ายคอร์ดง่าย เรามาเล่นกีต้าร์กันแบบง่ายๆเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เราจะมาสอนเพลงสัญญาหน้าฝนนะครับ
ฉันมีเงินทองมากมายหลายหมื่นคงไม่ยืนรอเธอจนฝนหมดฟ้าฉันจะจ้างเครื่องบินกลางฝนลงมา ต่อสัญญาฝน
ต้นฉบับเป็นของคาราบาวนะ แต่มี Tattoo Color เอามาทำใหม่นะ ก็จะเพาะไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม โอเค เริ่มต้นเราใช้ capo ทาบช่องที่สองนะครับ นับไปเลย หนึ่ง สอง แล้วก็เอา capo คาบปุ๊บงี้นะครับ เริ่มต้นที่คอร์ด G ปุ๊บ คอร์ด G เนี่ยเราจะเล่นด้วยกันสองแบบนะครับ คอร์ด G แบบนี้ มีนิ้วนางอย่างนี้ กับคอร์ด G แบบนิ้วนางนิ้วก้อย อืม คอร์ดต่อไปคือคอร์ด C ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ อ่าคอร์ดต่อไปคือคอร์ด D ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ อ่ะสามคอร์ดนี้นะครับ เราเล่นท่อน hook ท่อน pre-hook อะไรเงี้ยได้หมดเลยนะ
ไม่ดี ได้แต่หวังหวังหวังว่าสักวัน ถึงได้คอยคอยคอยเธออยู่อย่างนี้แล้วมาหลอกหลอกหลอกให้ฉันตายใจเหนื่อยไปทั้งตำบล
คอร์ดที่เหลือมีอะไรมั่งก็มี E minor ปึ้งปึ้ง อ่าคอร์ด A minor เป็น A minor เจ็ด นี่หรือ A minor อย่างนี้ อ่านะครับเลือกได้เลยเนาะโอเคคอร์ดสุดท้ายคือคอร์ด B minor แบบง่ายๆปึ๊บปึ๊บนี่นะครับผม วิธีการจับนะครับดูตรงนี้ได้เลยนะสำหรับ pattern การดีดคอร์ดจะแบ่งออกเป็นสอง pattern หลักๆนะครับผมมี pattern ครึ่งห้องกับ pattern หนึ่งห้องเต็มๆนะครับผม pattern ครึ่งห้องนะครับผมเราจะนับหนึ่ง สองแล้วก็เปลี่ยนนะครับผมหนึ่ง สองแล้วก็เปลี่ยน หนึ่ง สองแล้วก็เปลี่ยนนะครับสมมุติเราจับคอร์ด C แล้วไปคอร์ด G อย่างนี้นะครับคอร์ด C สองเปลี่ยนหนึ่ง สองเปลี่ยน อ่า pattern ครึ่งห้องประมาณนี้นะครับผมเราจะใส่อีก pattern หนึ่งก็คือลง ลงขึ้นลงขึ้นลง ลงขึ้นลงขึ้นลง ลงขึ้นลงขึ้นลงอ่านะครับผมก็คือลง ลงเป็นคอร์ดนะแต่เราจะใส่ pattern เข้าไปลง ลงขึ้นลงขึ้นแล้วก็เป็นคอร์ดนะครับผมมันก็นับเป็นสองจังหวะเหมือนเดิมนะครับ ลง ลงขึ้นลงขึ้นลง ลงขึ้นลงขึ้นลง อ่าประมาณนี้นะครับผม pattern ที่สองนะครับหนึ่งห้องเต็มๆเลยเราจะเล่นแบบลง ลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับอ่าช้าๆคอร์ด C ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดลง ลงขึ้นขึ้นล ลงลงขึ้นลงขึ้น แล้วต่อด้วยลงทันทีนะครับผมอ่ะประมาณนี้ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงขึ้นลงอ่าประมาณนี้นะครับผมอีก pattern หนึ่งเพิ่มเติมขึ้นมานะครับตอนแรกเราเล่นลงลงนี้ใช่ไหมเราเปลี่ยนเป็น ลงลงลงอ่านะครับผม เบิ้ลเป็นสามทีนะครับจากสองทีลง ลงแบบนี้เป็นลงลงลงอ่ะลง ลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงขึ้นลงลงลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงขึ้นลงลงลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงขึ้นลงลงลงอ่าประมาณนี้นะครับผมไอ้ pattern หนึ่งห้องเต็มๆเนี้ยเราสามารถแยกเป็นครึ่งห้องกับครึ่งห้องนี้ได้นะครับผมอ่ะบางทีเราจะเล่นแบบให้มันแบบ smooth ขึ้นอย่างเงี้ยเราจะเล่นแบบนี้นะครับผมอ่ะลองคอร์ด C ลงลงแล้วก็เปลี่ยนขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงขึ้นอ่ะประมาณนี้นะเราสามารถแยก pattern ออกได้นะครับผมหรือว่าเราจะเป็นแบบลงลงลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงขึ้นลงลงลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงขึ้นลงอ่ะประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวถ้ามันจะเป็นไงไปดูกันเลยครับผม
ฟ้าในเดือนฝนช่ำคงนึกคำต่อคำสัญญา ฝนหล่นเทร่วงมาสายลมพัดพายิ่งร้อนร้อนใจ ไหนว่าไปแล้วกลับหน้าฝนใครเป็นคนสัญญาเอาไว้ทิ้งให้รอทุกทนเท่าไรคนอย่างนี้ก็มี ฝนเจ้าจงไหลกลับ ไปรอรับคนผิดสัญญา ฝนคอยสมน้ำหน้าอย่าเพิ่งตกราคาแสลงใจ เดือนเป็นปีล่วงผ่านไปแล้วแก้วตาเจ้าแหกตาใช่ไหมรู้แห่งนี้ไม่คิดรักใคร กับจิ้งหรีดมันกว่า มองเห็น ควายตัวผู้ตัวเมีย คลอเคลียแล้วเลย เป็นควายมันไม่มีปัญญา ปัญหานั้นไม่ดี ได้แต่หวังหวัง ว่าสักวัน ถึงได้คอยคอยคอยเธออยู่อย่างนี้แล้วมาหลอกหลอกหลอกให้ฉันตายใจ เหนื่อยไปทั้งตำบล ถ้าฉันมีเงินทองมากมายหลายหมื่นคงไม่ยืนรอเธอจนฝนหมดฟ้าฉันจะจ้างเครื่องบินกลางฝนลงมา ต่อสัญญาฝนเทียม
สำหรับวันนี้นะครับจากประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครที่กำลังหากีต้าร์สำหรับฝึกเล่นเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทเงี้ยก็มีนะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ NF Studio นะครับผมหรือว่าใครอยากได้กีต้าร์เท่ๆหน่อยนะครับสลักชื่อ setup ให้ครบเลยเงี้ยนะครับเป็น X Signature อย่างนี้นะครับผมมีสีไม้สีดำนะครับผมสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ NF Studio เช่นกันนะครับผมสำหรับวันนี้ครับก็ไปแล้วผมบ๊ายบายครับ
เหนื่อยไปทั้งตำบล ถ้าฉันมีเงินทองมากมายหลายหมื่นคงไม่ยืนรอเธอจนฝนหมดฟ้าฉันจะจ้างเครื่องบินกลางฝนลงมา ต่อสัญญาฝนเทียม